แม่ยืนคนละข้างเลยค่ะ อ่ะมองกล้องนี้นะ
ช่วงนี้เรามีเกียรติครับอย่างที่บอกกันไว้ว่า ศิลปินหนุ่มท่านนี้ ฝ่าฟัน นะครับชีวิตมาเยอะแยะมากมาย กว่าจะเป็นไรอันกาจบัณฑิตทุกวันนี้ สองร้อย สมัยไม่ใช่เรื่องง่ายๆของการฝ่าฟันแชมป์ สู้ต่อคู่ต่อสู้อีกเยอะแยะมากมายที่มีหัวใจรักผลงานเพลงลูกทุ่งด้วยกัน ท่านมีเกียรติครับ ช่วงนี้คงไม่ให้เป็นการเสียเวลา ใจพบ และสัมผัส กับหนุ่มน้อยคนนี้น้อยคนนี้ที่มีความฝัน อยากเป็นดาวเจิดจรัสอยู่บนท้องฟ้า ที่เป็นฟ้าเดียวกับวงการลูกทุ่งไทย เขาได้รับโอกาสนี้ จากบริษัท Workpoint Entertainment รายการใหม่หมดนี่ และคุณครูทุกทุกท่านที่เป็นผู้ตัดสินให้เขา ได้โลดแล่นอยู่วงการเพลงลูกทุ่งไทยจนถึงบัดนี้ เสียงปรบมือดังต้อนรับ แชมป์สองร้อยสมัยจากไม่หมดนี่ ไรอันไรกาจบัณฑิตครับบัณฑิตครับบัณฑิต สักครู่ไปยังไม่ถึง ย่ำไปก่อนย่ำไปก่อน
โอเคค่ะ
ดูแดนเซอร์
ทำไมพี่น้อง
ตอนนี้อย่าเพิ่งถ่ายรูปนะเดี๋ยวค่อยถ่ายรูปนะ เดี๋ยวค่อยถ่ายรูปนะครับ โอเค ครับผมครับ
สวัสดีบ้านนี้เมริอันนะครับงั้นก็ฝากติดตามคลิปด้วยนะครับ กดไลค์ กด Subscribe ติดตามไปนานๆนะจ๊ะ